มาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับแอป ChatGPT ที่ผมดาวน์โหลดจาก Microsoft Store และสาธิตไปเมื่อวันก่อนนะครับ ว่ามีความสามารถคุยด้วยเสียง Start Voice Mode แล้วก็มีแป้นพิมพ์ลัด ซึ่งเจ้าตัวแป้นพิมพ์ลัด Alternate Space เนี่ยมันมีประเด็นครับสำหรับคนตาบอดแล้วมันมันมันชนกันครับ ผมว่าจริงๆคำสั่งเนี้ยมันก็ชนกับคำสั่ง Alternate Space ที่เข้า System menu ของ Microsoft ในที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows มายาวนานคำสั่งเนี้ย Alternate Space เนี่ยมันเข้า System menu ที่ Microsoft ตั้งมาอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมอยู่ที
R D P C หนึ่ง
่ อ่ะอย่างเช่นผมเข้า This พี ซี นะครับผม
D P C File Explorer I
การใช้คำสั่ง Alternate ค้างไว้แล้วกด Space Bar
Restore Unavailable R
เนี่ยนะครับจะเปิด System menu แบบนี้นะครับ ซึ่ง Microsoft ตั้งไว้เป็นค่า default อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถลูกศรขึ้น
Close C
Close
Max C F
Maximize
Minimize N
Minimize ก็คือย่อขยายปิดอะไรอย่างเงี้ย
Max Close Max C F
นะเนี่ย ผมอยาก Maximize ขยายให้เต็มจอ Enter
D P C File Explorer
อ่า แล้วก็จะแบบนี้ทำได้ แต่
Desktop list D P
เมื่อเราเรียกแอปพลิเคชัน ChatGPT ที่ดาวน์โหลดจาก Microsoft Store นะครับเออลืมบอกไปนิดนึงสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาทั้งเพื่อนคนตาบอดและเพื่อนคนสายตาเลือนลางที่ใช้งานตัวอ่านหน้าจอบนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ผมสาธิตบน Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง ร่วมกับ เอ็น วี ดี เอ และก็เสียงสังเคราะห์อย่าง พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ ถ้าผมกดปุ่ม Start Menu และผมก็พิมพ์
Start Windows Search Windows Search Box Edit Search
Chat อ่าจะจะหา ChatGPT นะครับ C H A T
C H T
อ้าวทำไมไม่ยอมพูดนะครับนี่
Chat
ครับ
Chat G P T
อ่ะ ChatGPT นะครับผมอย่างตรงนี้ถ้าผมเจอแอป ChatGPT แล้ว ผมกด Enter เรียกโปรแกรมไปตึงนะครับผมก็จะเปิดเข้าสู่แอปอ่ะนี่ครับ
Chat G P T
ChatGPT ทันทีเลยนะครับแบบเนี้ยแต่รู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงสามารถใช้คำสั่ง Alternate Space เพื่อเข้าใช้งานแอปนี้ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราปิด ChatGPT ไปกด Alternate เอฟ สี่ คือจริงๆ เขาไม่ได้ปิดจริงครับ เขาเขาย่อตัวเอง Alternate เอฟ สี่ คือการย่อตัวเองมาไว้ที่ System Tray ขวามือล่างสุดครับผม ดังนั้น ChatGPT จะทำงานตลอดเวลา แล้ว OpenAI ตั้งค่า Shortcut Key แป้นพิมพ์ลัดว่าเรียก ChatGPT ได้เมื่อคุณติดตั้งและเปิดใช้งานเขาอะโดยการกด Alternate ค้างไว้เนี่ย ผมอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วกด Alternate ค้างไว้แล้ว Space เนี่ย
Document Section Multi
ปุ๊บ
Chat G P T
ก็จะเปิด ChatGPT แบบ เนี้ย
Message Chat G P T
เนี่ย อ่าผมปิดไป Alternate เอฟ สี่ อีก เกิดผมอยู่ใน
M M
อ่าเดี๋ยวนะครับ
Desk Media Human Media Microsoft Edge
Microsoft Edge ผมเปิด Microsoft Edge เข้า
แท็บใหม่โปรไฟล์หนึ่ง
เข้าหน้าเว็บอะไรก็ตาม อย่างเช่น Google
O O O Default Google Doc การโหลดเสร็จสมบูรณ์
อ่า อ่า ตอนนี้เป็น Google เว็บ Google ก็ตาม แต่ผมอยากเข้า System menu โดยการกด Alternate Space ซึ่งเป็นคำสั่งของ Microsoft อยู่แล้ว แต่ถ้าเรากด Alternate Space ปึ้ง
Chat G P T Document Section Multi
เขาจะเปิด ChatGPT
E
เนี่ยมาให้เลย
E Centrum Button
ให้เราโดยอัตโนมัติ เพราะว่า คำสั่งของ ChatGPT จะข้ามทับไปกับเหมือนกับว่ามาเป็นคำสั่งหลักของ Windows ที่เราใช้งานอยู่เลยนะครับผมอ่ะแต่ว่าผมก็อ่ะผมกด Alternate เอฟ สี่ ปิดไป ตอนนี้ผมกลับมา ที่
Chat G P T
อ่ะยังไม่ยอมปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวขอ อนุญาต
Desk Google Profile Off
อ่า
Google Profile หนึ่ง Google Profile
นี่ ผมมาอยู่ที่หน้าเว็บของ
Google Profile หนึ่ง Microsoft Edge
Microsoft Edge นะครับ ผมก็มีแนวคิดหนึ่งที่ผมลองกดเล่นดู แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้กับทุก Windows ไหม เมื่อคำสั่ง Alternate Space มันดันไปทำงานตอนที่เราใช้ ChatGPT อยู่ แล้วเราก็ยังไม่อยากปิดแอป ChatGPT นะครับ ก็มีทางเลือกที่หนึ่งคือ ยังไม่อยากแก้ไขเลยเลยอ่ะ ผมลองกด Windows Logo กดปุ่ม Windows ค้างไว้ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วกด Space Bar
System menu
อ้าว ดันเปิด System menu ขึ้นมาได้เนี่ยครับ ลูกศรขึ้น
Close C
Close ลูกศรขึ้น
ตัวจัดการงานของเบราว์เซอร์กำหนดแถบเครื่องมือ
เนี่ย
A
ก็เปิด System menu ได้แบบเนี้ยอ๋อเอาใหม่
Google
เอาอีกทีนะครับ Windows ค้างไว้ Alternate ค้างไว้ แล้วกด Space Bar แล้วปล่อย
System menu
เนี่ยครับ ก็เปิด System menu แบบนี้ได้ อืม มันก็แปลกดีเนาะ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันทำแบบนี้ได้กับ Windows ที่ผมใช้งานอยู่ แต่ไม่ไม่ยืนยันนะ มันทำได้กับทุกเวอร์ชันหรือเปล่า แต่ถ้าคุณคิดเครื่องของคุณบอกว่าทำไม่ได้ อืม มีทางเลือกต่อไปคืออ่ะ
Google Profile หนึ่ง
ทางเลือกต่อไปคือ
Micro Desktop List Micro
ถ้าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม แล้วดันเราดันไปเผลอกด Alternate Space เพื่อจะเข้า System menu
Section Multi Line Editable Chat G P T
เนี่ย เปิด ChatGPT เลย มีทางเลือกที่ หนึ่ง คือ ปิดการทำงานของ ChatGPT กรณีไม่ใช้แล้วครับ อ่ะ เนี่ยครับ Alternate เอฟ สี่ ไปหรือ Windows M มา
Desktop
ให้ไปที่ที่ System Tray ครับ โดยการกด Windows ค้างไว้แล้ว B Bravo
Show Hidden Icon Button
แล้วกดลูกศรขวา
Off Studio But
เนี่ย ลองดูซิครับว่ามันโชว์อยู่ใน System Tray ไหม ถ้าไม่โชว์มันจะอยู่ที่ Hidden ครับ ลูกศรซ้ายกลับมา
Show Hidden Icon Button
อ่า แล้ว Space Bar ไป
Chat G P T Button หนึ่ง
เนี่ย
off ห้า
ถ้าคุณไม่เจอลูกศรขวาอีก
iCloud But
เลื่อนจนเจอ แต่ผมเจอตัวแรกเลย ผมลูกศรซ้ายกลับมา
Chat G P T Button หนึ่ง off ห้า
เนี่ย ChatGPT จะมาเปิดการทำงานแม้ว่าเราปิด แต่จริงๆไม่ไม่ได้ปิดมันย่อลงมาที่ System Tray ให้เรากดปุ่มแอปพลิเคชันที่ ChatGPT ใน System Tray เนี่ยครับ
เมนู sub menu
จะมีเมนู
Copy Info colon Chat G P T หนึ่งจุด
ลูกศรลงมาครับ Copy App Info คือรายละเอียดของแอปพลิเคชันนี้ ลูกศรลงมา
Logout สอง off สาม
Log out คือลงชื่อออกครับ เรายังไม่ลงชื่อออกครับ ลูกศรลงมา
Quit สาม off สาม
Quit ครับผม Quit ก็คือออกออกก็คือปิดนะครับ ปิดการทำงานของ ChatGPT Enter ได้เลยครับ
iCloud Button หนึ่ง off สี่
อ่ะ
iCloud But Desktop Micro
คราวนี้ คราวนี้ Windows M มาที่ Desktop ลองกด Alternate Space ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ แต่ Alternate Space อย่างเช่นผมเข้าไปที่
D P C หนึ่ง off
This พี ซี Enter เข้าไป
D P C ไฟ
แล้ว Alternate Space
Restore
ก็จะใช้ System menu ได้ตามปกติ
Close C
เนี่ยครับ ลูกศรขึ้น
Max C I
ก็จะใช้ได้ปกตินะครับ
C D P C ไฟ Desktop List
อีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งที่ ChatGPT ก็คิดมาแล้วนะครับ OpenAI ก็คิดเผื่อมาให้ก็คือ ไปเปลี่ยน Shortcut Key ของ ChatGPT Application ใน Microsoft Store เนี่ย ให้เป็นคีย์อื่น ให้เป็นแป้นพิมพ์อื่น แต่ผมว่านะ ก็ลองดูแล้วกัน เอาเป็นว่าคุณอยากทำแบบไหนผมพามาหมด อ่ะ ขั้นแรกผมเรียก ChatGPT มาก่อน กด Start Menu
Start
แล้วพิมพ์ C H A T เนี่ยครับ
C H T Chat G P T
อ่า แล้วเจอ ChatGPT แอปเมื่อไหร่ Enter ตึง
iCloud button สอง off Chat Chat G P T document main landmark section multi line edit tab
อ่ะ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แท็บมาคุณจะเจอ
Clickable Start Voice Mode button
Start Voice Mode นะครับผม เออ มันใครที่ยังใช้ไม่ได้ลองดูเรื่อง Windows Security นะครับ มันจะเตือนมาให้เราอนุญาตหรือ allow ด้วยนะครับผม ผมเองยังไม่ยืนยันเนาะ แต่ของผมแปลกอยู่เหมือนกัน บัญชีผมไม่ได้เสียตังค์แต่ผมใช้บนนี้ได้อะครับเพื่อนๆ มีคนถามมาเหมือนกันว่าบัญชีฟรีใช้ได้ไหม ไม่ยืนยันเลยทำไมของผมใช้ได้ ผมผมยังงงอยู่เลยอ่ะแต่ก็ผมผมใช้ได้เนาะอ่ะผมแท็บมาต่อครับ
Open Profile Menu Menu button collapse sub menu
Open Profile Menu ตรงนี้แหละครับ แท็บมาเจอ Open Profile Menu Space Bar ไปครับ
Open Profile Menu Menu
แล้วก็กดเลื่อนลูกศรลงมา
My G P T หนึ่ง of ห้า
ลูกศรลงมา
Customize Chat G P T สอง of ห้า
ลูกศรลงมา
Settings สาม of ห้า
Setting หรือตั้งค่าครับ เจอตรงนี้แล้ว Enter ครับ
Chat G P T Document Blank Settings Dialog Close button Setting
อ่า จะอยู่ที่ Close นะครับ ให้แท็บมาที่
Tab Control General Tab Selected หนึ่ง of เจ็ด
จะอยู่ในส่วนของแท็บนะครับ หรือในส่วนของหน้าหน้าแท็บ เราจะต้องเลื่อนลูกศรลง
App Tab Selected สอง of เจ็ด
App Tab นะครับ พอเลื่อนลูกศรลงมาที่ App Tab แล้ว คราวนี้แท็บต่อครับ
App Property Page Update Current Version colon หนึ่ง
ตรงนี้สามารถที่จะอัปเดตแอป ChatGPT แอปได้ แท็บต่อครับ
Check for Update button
เนี่ยครับสามารถเช็ค for update นะครับ ผมไม่เช็คนะครับ แท็บต่อครับ
Alt plus Space button
นี่ครับ Alt plus Space button ตรงนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ วิธีการเปลี่ยนคือ Space bar ไปทีนึง เขาจะพร้อมที่จะรับคำสั่งใหม่ คิดไม่ออกครับ มันเดี๋ยวมันก็ไปชน คือคือเพื่อนๆครับ พอเราตั้งคีย์นั้นก็จะชนกับคีย์นี้ คีย์นี้ชนกับคีย์นั้น เอาเป็นว่าคุณเข้ามาที่เนี่ยเสมอกรณีที่คุณตั้งคีย์ใหม่ แล้วไปชนกับแอปไหน โปรแกรมไหนก็มาตั้งเพื่อไม่ให้ชนออผมคิดเล่น ๆ อยู่สอง สอง สองคีย์นะครับที่ผมตั้งใหม่คือ Control Alternate C C มาจาก ChatGPT นะกับ Control Alternate Space อลองดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับเราอยู่ที่ปุ่ม
Alt plus Space button
Alt plus Space ขั้นที่ หนึ่ง ให้กด Space Bar ไป ขั้นที่ สอง กดคำสั่งที่เราต้องการเปลี่ยนครับอ่ะก็ใช้ผมกด Control ค้างไว้ Alternate ค้างไว้ แล้ว Space Bar ปุ๊บ ปล่อยอ่ะคราวนี้ต่อมาครับให้ Shift Tab
Close button
อ่า Close Shift Tab
App Property Page Combo Box
Shift Tab อีกครับ
Control plus Alt plus Space button
เนี่ยครับ ก็จะได้ยินเป็นคำสั่งที่เรากดไป คุณกดคำสั่งไหนก็จะเป็นคำสั่งนั้น แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าไปชน หมายความว่ามันชนคำสั่งลัดมันไปชนกับ ส่วนเสริมไหนมันไปชนกับของ Windows มันไปชนกับแอปไหน คุณก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่อีก อันนี้คือนำเสนอว่าเออเป็นอันนี้ดีไหม คือมันไม่ตายตัว อยากเปลี่ยนอีกก็ Space Bar แล้วกดคำสั่งใหม่อีก อยากเปลี่ยนอีกก็ Space Bar กดคำสั่งใหม่อีกอ่าแล้วก็เราก็แท็บมาที่ปุ่ม
Close button
Close Space Bar ไป
Chat G P T
อ่ะเราลองกันดูครับ Alternate เอฟ สี่ ปุ๊บ คราวนี้ปิดยัง
Desk off
อ่าปิดแล้วนะอ่าเหลือแต่
Off สองเจ็ด
โอ บี เอส ที่ผมอัดไว้
Desktop
คราวนี้กด Control Alternate ค้างไว้แล้ว Space Bar
Document section multi
เนี่ยมาแล้ว
Chat G P T
ChatGPT ก็จะเปิดโดยคำสั่ง Control Alternate Space แทน Alternate Space แล้ว มีหลายทางเลือกเลย แล้วคำสั่งเดี๋ยวผมอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่แอป ChatGPT ผมกดแต่ Alternate Space ล่ะ
Context menu
เนี่ยครับ
Close C
System menu ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ และเราคือในระหว่างใช้แอป ChatGPT เนี่ยก็จะใช้ได้ปกติ หรือ
Doc
จริงๆ กด Windows Alternate Space ก็เปิดเหมือนกัน
Context menu
เนี่ย
Close C Max C I
ดังนั้นมันก็เป็นเหมือนเรื่องราวที่ผมมาแบ่งปันกันว่าตัวคนทำสื่อเอง ประสบกับเอ่อเรื่องเรื่องการใช้งาน Alternate เพราะผมเป็นคนชอบกด Alternate Space แล้วกดตัว X เพื่อ Maximize นะครับ แล้วพอดีเออเปิด ChatGPT ไว้แล้วมันชนกัน พอมันชนกันปุ๊บ ก็เลยลองมาหาดูว่า เออเราจะทำยังไง ChatGPT เปลี่ยนคีย์ได้ แล้วถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนคีย์อยากใช้ Alt Space เหมือนเดิมล่ะ เออลองมากด Windows Alternate Space ก็ใช้ได้ ดังนั้นเลือกเอาครับว่าคุณอยากที่จะใช้ ChatGPT แบบไหน ChatGPT แอปจาก Microsoft Store ให้มีความสุขนะครับเอ่อความรู้อีกนิดนึงเอ่อบางคนบอกว่าเข้า Microsoft Store แล้วหาแอป ChatGPT ไม่เจอ ถ้าคุณมีแล้วคุณอยากแบ่งปันให้เพื่อน เพื่อนบอกว่าขอลิงก์หน่อย เป็นความรู้ไปเลย ไม่ใช่เฉพาะแอป ChatGPT แล้ว เกิดว่ามีแอปนู้นแอปนี้เพื่อนบอกว่าใช้ดีที่ดาวน์โหลดจาก Microsoft Store บอกเพื่อนว่าส่งลิงก์ให้หน่อย แล้วเพื่อนถามกลับมาว่าส่งลิงก์ยังไง อืม ลองแบบนี้ดีดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็เป็นโจทย์ เพราะว่าเมื่อวานนี้พอผมทำสื่อไปปุ๊บ ก็มีเพื่อนสมาชิกขอ เอ่อ ขอว่า เออแล้วเราจะไปโหลด ChatGPT ใน Microsoft Store ยังไง เออเมื่อวานผมก็คิดไม่ออก วันนี้คิดออกแล้วก็เลยมาแชร์กันครับ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันนะ กด Start Menu ครับ
Start Windows Search Windows Search Box Edit
ตรง search เนี่ยครับ เราก็พิมพ์แชทเหมือนเดิม C H A T C H A T พอดีพอใช้
C H T
โอ บี เอส เนี่ยเกิดอาการนี้มันไม่ยอมพูด เราก็เลื่อนลูกศรลง
Chat
ลูกศรขึ้น
Chat G P T
เนี่ยจริงๆมันต้องพูดว่า ChatGPT App นะครับ พอใช้ โอ บี เอส มันเลยอ่านไม่ครบ ChatGPT App ปุ๊บ ตรงนี้ครับ กดปุ่มแอปพลิเคชันหรือ Shift เอฟ สิบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะกดกดปุ๊บ
Search Document Context Menu is Expanded Level หนึ่ง
อ่า จะมี Context menu ขึ้นมาให้เลื่อนลูกศรลงไปหา
Pin to Start สอง of เจ็ด Level หนึ่ง
ลูกศรลงมา
Pin to Taskbar สาม of เจ็ด Level หนึ่ง
อ่าอันนี้ก็เป็น pin ไว้ที่ Start pin ไว้ที่ Taskbar กรณีคุณอยากไปไว้ใน Taskbar นะครับ
App Settings สี่ of เจ็ด Level หนึ่ง
อ่า App Setting เวลาที่อาจจะไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้เออมันมีเปิดกล้องด้วยนะ ไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้เปิดไมค์ก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับผม อืม กดลูกศรลงมาครับ
Rate and Review ห้า of เจ็ด level หนึ่ง
เอ่อให้คะแนนได้ด้วยเพราะมันเป็นแอปอยู่ใน Microsoft Store นะครับ ลูกศรลงมาครับ
แชร์หก of เจ็ด level หนึ่ง
นี่ครับแชร์ครับผมอยู่ตรงนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนที่คุณดาวน์โหลดมาจาก Microsoft Store แล้วมันเห็นว่าดี คุณเห็นว่าดี เพื่อนเพื่อนบอกก็อยากได้ แต่ว่าเขาเขาเข้า Microsoft Store Store แล้ว search หาไม่เป็นเนี่ย คุณก็มาที่
แชร์หก of เจ็ด level หนึ่ง
แชร์แชร์แล้ว Enter ตึง
Search box Microsoft Store Microsoft Store Windows
เขาจะเข้า Microsoft Store ของของเราเนี่ยครับ
U R Share
ของเราที่มีแอปตัวนั้นอยู่แล้ว เราก็เลื่อนลูกศรลงมาเออแท็บแท็บ
Button
เนี่ย เนี่ยแท็บ
Close button Generate Q R code for Micro Copy link button
อ่า เนี่ยแท็บมาที่ Copy Link หรือมันก็จะมีให้แชร์ไปที่นู่นที่นี่ ผมก็จะแนะนำว่าแท็บมาที่ปุ่ม
Gen Copy link button
Copy Link Space Bar ตึ้ง
Copy link button
อ่าก็จะเขาก็บอก Copy Link แล้ว แล้วก็กด Alternate เอฟ สี่ ปิดเลย
Microsoft Store Windows button Open A I link
อ่า นะครับ ผมก็จะแนะนำว่าคุณใช้ Messenger คุณใช้ ไลน์หรือคุณจะส่งเมลหาเพื่อนเนี่ยผมผมก็สมมุติแล้วกันว่าผม ไปที่
Run dialog N O T E P R D Desk Notepad Untitled Notepad T E
Note Notepad อ่าแล้วก็เหมือนกับคุณไปหา Messenger คุยกับเพื่อน แล้วก็อยู่ในช่องพิมพ์คุย คุณก็ Control V วางเนี่ยครับ
H T T P colon เครื่องหมายทับเครื่องหมายทับ World Wide Web มหภาค Microsoft มหภาคคอมเครื่องหมายทับ Store เครื่องหมายทับโปร
เนี่ยครับก็จะได้ลิงก์เนี่ยแล้วก็กดส่งไปแล้วก็ให้เพื่อนกดมันก็จะไปเปิดเบราว์เซอร์ของเขา แล้วก็ไปเลือก uh, install from Microsoft Store นะครับ บอกเพื่อนให้เลือกติดตั้งจาก Microsoft Store อ่ากดเข้าไปมันก็จะไปที่หน้าเว็บของอตัว Microsoft Store แล้วก็เข้าแอป ChatGPT จาก OpenAI บอกเพื่อนว่าหาปุ่ม install from Microsoft Store หรือว่าติดตั้งจาก Microsoft Store นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเป็น guideline เนาะอ่าแต่ว่าเเดี๋ยวผมก็ใครผมผมก็จะแปะลิงก์นี้สำหรับใครที่ต้องการตัว ลิงก์ที่สำหรับพาไปยังแอป ChatGPT จาก Microsoft Store ได้เอาไว้ในไว้ใน description ใน YouTube แล้วก็ใน Tab to Read จะไว้ไว้ในรายละเอียดด้วยแล้วกันอ่ะก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับบริการหมอคอมนะครับ ผมก็นำเอาประสบการณ์ที่ตัวเองเจอ ว่าไม่รู้ว่าใครเจอแบบผมมั่งถ้าเจอแบบเดียวกันก็กดถูกใจกดส่งต่อบอกกันได้ หรือใครยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับผมเพียงโทรมาที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ และ สามหนึ่งสอง ในวันและเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม